สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราอยู่ในช่องไร้สาระ Channel นะ เอ้ยขอโทษนะครับและนี่อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะ ผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้ถ่ายนะ ที่ไม่ได้ถ่ายทุกอย่างนะอ่าวันนี้นะผมจะ มาเอ่อ เอ่ออะไรเนี่ยมาดูว่าผม ผมพวกผมพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ โอเคนะครับ นะ นะ ไม่ใช่นะนี่ โอเค เรียบร้อย โอเคนะ โอ้ย เอ่อผมผมจะมาดูในด้านของบ้านผมนะครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะ รู้ว่ามันคือพวกโจรนะ เอ่อใบธงแรกนะอันนี้อันแรกนะ ผมเป็นสงครามนะถ้าไม่เชื่อก็ถาม เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมก็ได้นะ ธงที่สองก็ว่าอยากจะสงครามอีกแต่ว่า มันมานะมันมาช้าผมเลย ดูดนมชุบพลังแม่ง นี่นะ นี่ก็เป็นบ้านของผมนะ นี่ บ้านของผมกับนาซันโอเคแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะที่อยู่ใน part ที่สอง อันนี้เป็น part ที่สาม ก็ผมขี้เกียจอัดเกมนี้แล้วไง อันนี้ก็จะเป็นที่ ผม ให้ไปแล้วตรงนี้ก็ ห้องเก็บของพวกข้าว ด้านทางด้านของตรงนี้นะจะเป็นเอ่อทางด้านของ หมีนะหมีนะครับหมี นี่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของแกะนะ ผมก็ไปล่อมันมานะตรงนี้ผมอันนี้ผมก็ไปหาเอานะ ส่วนชื่อผมก็ ช่างแม่ง โอเค ตรงนี้ผมพวกผมก็ปักเขาอะไร ส่วนตรงนี้ก็เป็นท่านผู้ชมน่าจะรู้ดีผมไม่อยากเหยียบผมไม่อยากเข้าไป โอเคนะส่วนทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นของนายเซนนะ หรือไอ้อ้วนนั่นเองฮะประตูก็เปิด ประตูก็เปิดไว้เลยเสียงรบกวนอะไรวะ นี่ก็จะเป็นบ้านใต้ดินนะประตูเปิดไว้ ทางด้านตรงนี้ก็จะ ใครมาทำอะไรบ้างล่ะ อะ อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผมขอคุยกับอ้วน ไอ้อ้วน ถ้ามึงดูคลิปนี้กูไม่เกี่ยวนะเว้ย creeper ระเบิดเองนะ จบ โอเค ฝั่งทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งข้าวของนายอ้วนกับนายอ้วนน้อยนะ นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของนายอ้วนน้อยนะ เออ อันนี้ผมก็แกล้งมันเฉยๆนะพอมันเข้ามาเอื้อ มันก็จะทุบ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ทุบมันก็เอื้อ แต่เข้ามาแบบ โอ๊ยหยุดได้ ทางด้านของบ้านนายอ้วนน้อยนะ แต่มันจะด่าผมนะ รีบทุบก่อนดีกว่า มันอาจจะร้องไห้ไปฟ้องพ่อหรือแม่หรือหรือญาติตายายมันก็ได้เลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ อ่า ประเด็นคือผมอัดคลิปไปแล้วนะคะเมื่อวาน แต่ว่า ผมอัดคลิปไปแล้วตอนวันเสาร์ แต่ว่าอะไรวะ คลิปมันยาวเกินไปไงครับ ผมเลยต้องมาอัดใหม่ต้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองที่ผมนั่นนะ มา ขุดตอนเริ่มแรกนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่นายอ้วนน้อย เอ้ยไข่หนอน โอเค โอเคนะ นี่แค่นี้ ผมชอบใช้ขวานเป็นอาวุธไม่งั้นก็ดาบนะ ยิงมาดิ ผมจะให้มันยิงกันนะ มันยิงกันนะนั่นไง นี่ครับ โอ้โห สู้กันแล้วครับ โอ้โห ขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห ใครจะชนะครับ โอ้โห โอ้โอ้มึงมายิงกูทำไมเนี่ย โอเคนะครับ มันยิงมาแต่ทางด้านของผมอะ โอเคครับ skeleton เป็นฝ่ายแพ้นะ ผมต้องจัดการ ผมให้รางวัลไอ้นี่ไปนะ แตกไป <coughs> เช้าเลย โอเคนะครับ เอ่อ ทางหน้านะ รู้ไหมครับ ผมไปสงครามที่ไหน ผมไปสงครามที่หมู่บ้าน เอ็ม บี ซี นะ อันนี้ อันนี้ก็ไปตามท่อนเลยนะ ไปตามท่อนเลย โอเค ไป โอเคนะ อันนี้ผมก็จะข้ามป่าข้ามเขาไปเลย ลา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  ตามรถไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะมีแม่น้ำโงก ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นดอก อ๋อ โอเคครับ ได้เวลาเข้าป่าเข้าเขาแล้ว แต่ก็ มันก็ไม่ไม่ได้อยู่ไกลนะครับรู้ไหมครับทำไมผมถึงหาเจอเพราะผม ปรับ game mode หนึ่งแล้วก็บินหา ไปเรื่อยๆนะ แล้วผมก็มาเจอว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านผมผมเลยบอกเพื่อนๆแล้วผมก็บอกให้เพื่อนๆครับ ครับพวกท็อตแล้วก็มาปัก ส่วนตรงนี้นะจะจะเป็น ซิกล็อกแรกนะ ผมชอบเรียกแบบนี้แหละ อันนี้พวกผมก็มาลงเหมืองกันแล้ว โอเคนะเห็นไหมครับหมู่บ้านหมู่บ้าน เอ บี ซี แล้วอยู่ใกล้ๆนี่มันจะมีเอ่อ Nether เก่าด้วยแต่ว่าผมจำทางไม่ได้เพราะว่าตอนผม บินมามันก็อยู่ใกล้นี่ผมก็เห็นอยู่นะ Nether เก่ามีชุดเกราะด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เอามา เพราะผม อยากเอาชีวิตรอดแล้วหาเอง ตรงนี้แหละครับที่ผม มา มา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  มาอะไรมาสงครามเออ นี่ฮะ แล้วทำไมพวก เอ บี ซี ไม่อยู่อ่ะ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วครับ ไอ้พวกคนน้อยหรือไอ้เซนเนี่ยมันทำไว้แน่นอน นี่ไง นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของนายอ้วนเลยนะ มันขุดเพื่อขึ้น เพื่อขึ้นไปด้านบนหลังคานะ แบบจะบอกสถสถานการณ์เลยนะว่าตอนที่มันจะมานะ เสียงอะไรวะตอนนี้เสียงอะไรวะตอนนี้มันมานะ มัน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 ขั้นแรกนะมันจะมาทีละตัวทีละตัวนะ ถ้าคุณนะไม่ ถ้าคุณถ้าอยู่ที่โล่งๆนะมันจะเห็นมันง่ายแต่ว่าผม แบบหาพวกมันนะเป็นนาทีมีตัวหนึ่งครับมันมีอยู่สองสามสี่ตัวอะไรนี่แหละ แล้ว แล้วนะครับผมก็มาเดินหายแบบเนี้ยรู้ไหมครับมันไปอยู่ที่ไหน มันไปอยู่ในน้ำครับแล้วตอนนั้นผมก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าไปอยู่แล้วประเด็นแบบโอ้ พอสุดท้ายนะครับแบบจะปิดสงครามอะไรรู้ไหมครับ มันจะมี วัวหรือกระทิงเนี่ยผมเรียกว่ากระทิงแล้วกัน
มึงจะเคาะไปทำไมวะ เฮ้ย
กระทิงครับกระทิงกระทิงแล้วก็พ่อมดเอ่อที่มัน จะใช้อะไรนั่นแหละพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินนั่นแหละ แล้วก็ไอ้ถือขวานถือขวาน แล้วก็ ยิงธนูอ่ะมันมาโคตรเยอะบอกเลยนะครับแต่ก็พ่อ ด้วยความหล่อเท่ของพวกผมแล้วก็ชนะมาได้โอเคนะครับ ที่พวกเราก็มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะก็ให้มาดูว่า เอ่อ แบบนี้เป็นยังไงอะไรยังไงโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วยนะ โอเค บาย